ครับ เรามาดูอำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่น บ้านฝางอำเภอติดเมืองขอนแก่น บ้านฝาง ฝางก็คือเป็นต้นไม้ชนิดหนึ่งที่ ใช้ย้อมใช้ทำสีนะครับ บ้านฝางก็มีแหล่ง ต้นฝางเยอะ โรงเรียน ฝางวิทยายน อำเภอบ้านฝางก็ พื้นที่ราบทำนาทำ ไร่อ้อยนะครับ อำเภอบ้านฝางก็เป็นอำเภอที่ไม่ใหญ่มาก ก็ออกมาจาก สนามบินขอนแก่นไม่นานนะครับ ก็จะมาเจออำเภอบ้านฝาง ฝางเมื่อก่อนก็เป็น สินค้าสำคัญนะครับที่ ได้ใช้นะครับ ส่งออกนอกและใช้กันภายในนะครับ นี่คือ ตลาดอำเภอบ้านฝางนะครับ อยู่ข้างใน นี่นะครับ บ้านฝางก็ปลูกอ้อยเยอะครับ แล้วก็ ทำนาเช่นกัน เป็นอำเภอที่อุดมสมบูรณ์ของขอนแก่นนะครับ บ้านขวานี่คือตัว ศูนย์ราชการ ของอำเภอบ้านฝาง ที่ว่าการอำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น สถานีตำรวจอำเภอบ้านฝางนะครับ นี่ครับ พวกธนาคารธกสสหกรณ์ก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็ อำเภอบ้านฝางจังหวัดขอนแก่นจะคล้ายกับอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ชื่อคล้ายกันแต่ที่นี่มีอำเภอว่าบ้านฝาง นะครับ เมื่อก่อนก็ตั้งตามพืชพันธุ์ตามแม่น้ำตามอะไรเป็นหลักนะครับ การไฟฟ้าอำเภอบ้านฝางก็อำเภอไม่ใหญ่ครับบ้านฝาง อำเภอเล็กๆ เทศบาลตำบลบ้านฝางใหญ่มากครับตัวนี้ นี่ครับค่อนข้างเป็นที่ลุ่มเป็นที่อุดมสมบูรณ์ติดขอนแก่น ก่อนก็เป็นอู่ข้าวอู่น้ำของขอนแก่นแหละครับทำไร่ทำนา ขอนแก่นก็ จะเป็นที่เนินนะครับตัวอำเภอเมืองนะจะเป็นเนิน ก็มหาสารคามอยู่ใกล้ๆก็ทำไร่ทำนานะครับ อันนี้บ้านดอนหัน แถวอำเภอบ้านฝางก็ จะมีข้าวโพดขายนะครับ นี่ครับข้าวโพด ข้าวโพดต้มนะครับ เป็นสินค้าโอท็อปหลักๆเลยนะข้าวโพดต้มนะครับ ปลูกข้าวโพด ขายทั้งปี ก็เป็นที่ ลุ่มนะครับทำนาทำ พวกข้าวโพดได้ดีนะครับน้ำอุดมสมบูรณ์ นี่ครับจะมีร้านขายข้าวโพดตลอดทางครับ เป็นอำเภอที่อุดมสมบูรณ์ติดขอนแก่นด้วยนะครับ แต่ความเจริญยังมาไม่เยอะนะครับบ้านฝาง ส่วนใหญ่ ความเจริญมาถึงตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัด ขอนแก่นเป็นหลักยังไม่ถึงอำเภอบ้านฝาง อันนี้ก็แต่ถนนดีมากครับ ถนนอำเภอบ้านฝางดีมาก หมู่บ้านก็อยู่ติดถนนเป็นหลักครับ นี่ครับหมู่บ้านอำเภอบ้านฝาง มีเซเว่นด้วยนะครับ ตอนนี้ไม้ฝางจะอยู่ที่เบอร์บ้านฝางไม่รู้มีหรือเปล่านะครับแต่เมื่อก่อนนี้เป็น แหล่งที่มีต้นฝางเยอะ นี่เป็นข้าวโพดนะครับนี่เป็นของดีประจำ อำเภอบ้านฝางเลยครับ สำหรับอำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่นก็ ขอจบ เพียงแค่นี้นะครับ